สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำหมูป่า ห้าตัว ตอนนี้เป็นผู้หญิง ดูกระจิงุย ตอนนี้อายุได้เก้าวันแล้ว ใส่เสื้อสี สีรุ้ง ดูหน้าตาหนู ตัวที่สอง กำลังหลับอยู่ ใส่เสื้อสีชมพูมาแล้วค่ะ เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ให้หน้าหนู อ๋อสวัสดีค่ะพี่พี่ หนูชื่ออะไร ยังไม่มีชื่อนะ อืมอืมอืมตัวนี้ตัวเล็กนิดนึง ตัวนี้ตัวเล็กที่สุดปะ อืมตัวนี้ตัวเล็กที่สุดเลย นี่ ตัวเท่านี้เอง ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เป็นผู้หญิง ตัวใหญ่มาก อุ้ยเขากำมันไม่รอบอ่ะ กำไม่รอบเลยอ่ะ เก้าวัน เสื้อคอแน่นเลยหรือเปล่า
ไม่แน่น
ทำยัง
ทำแล้ว
<laughs> หน้าตาหนู สวยงามมาก หืมดูหน้า เออ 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 ตาแตกข้างเดียว <laughs> ตาเอ๋ตาเอ๋ นี่เป็นผู้หญิง ทุกคนกำลังหลับ ผู้หญิงตัวนี้ก็ตัวใหญ่อีกแล้ว อืม ตุ๊กตาหมูป่าบ้านนี้ ตาเอ๋ตาแตกครึ่งตา ตาแตกครึ่งลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้คงแตกหมด อืม ดูพุง ดูพุงพวกหนู พุงเล็ดออกมาเลยว่ะ อืม ตัวเมียตัวที่สี่นะ ดูหน้า สว่างสว่าง หน้ามืดไปนิดนึง อยู่ที่มืด อืม นี่ อันนี้เป็นพี่ตีใหญ่ พี่ตีใหญ่ตอนแรกก็ตาแตกเต็มเบ้า หลับไปหลับมา เหลือครึ่งเบ้า อ๋อ แตกเต็มละ นี่กระจูกระจูหนู เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีชมพูด้วย อืม น้ำหนักประมาณกี่ขีดได้เนี่ย บ้า ใหญ่ไปหรือเปล่า ใส่เสื้อสีชมพูด้วยนะ แงแงแงเงียบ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 หิวนม พวกผมไปแล้วนะ บ๊ายบายครับพี่พี่ครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย